ยายเมืองช้างเจ้าของธุรกิจสุดแปลก เปิดร้านขายอุปกรณ์ชกมวยริมถนนที่จังหวัดสุรินทร์ จากนั้นเกษตรกรจังหวัดอุทัยธานีพัฒนาการเลี้ยงเพิ่มมูลค่าควายไทย ปิดท้ายนี่แหละเมืองไทย จะพาไปชมช้างไถนา Unseen Thailand ที่บ้านนาเกียน อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สารพันข่าวสารทุกทิศทั่วไทย
หาดูที่ไหนไม่ได้มาดูที่นี่ Thailand Only ที่นี่ที่เดียวค่ะ
Thailand Only ที่นี่ที่เดียวครับอ่ะ ยังไงครับคุณชุมนันท์วันนี้
ทำไมคะ
ข่าวสารเรื่องราวมัน
เยอะอัดแน่นขนาดนี้นะคะทั้งเรื่องของช้างนี่พาไปไถนาปกติเราจะเจอแต่วัวควายไถนาใช่ไหมวันนี้มีเรื่องช้างไถนาด้วยมีความแปลกเห็นไหม
แปลกทุกวันแต่ว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มนะครับอุ่นเครื่องกันก่อนนะครับที่จังหวัดสุรินทร์แต่ยังไม่ใช่เรื่องช้างนะครับเป็นเรื่องของสองตายายนะครับที่ต้องบอกว่าทำธุรกิจสุดแปลกนะครับดึงดูดความสนใจของผู้ที่สัญจรผ่านไปมาได้อย่างมากเลยทีเดียวที่เห็นอยู่นี้นะครับคือร้านค้าธุรกิจของสองตายายนะครับก็ต้องบอกว่าทั้งสีสันทั้งดูเอาแล้วกัน
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ เออ ปกติเพิงพักริมถนนมันจะต้องขายพวกผลหมากรากไม้อะไรไม่ใช่เหรอคะ
และอันนี้เป็นไปด้วยอะไรครับอย่างที่เห็น
เสื้อผ้านวม
ต้องบอกว่ากางเกงมวยนวม
โอ้โห นั่นน่ะสิ
นะครับแหมเรียกว่าอะไรเนี่ยอุปกรณ์ล่อเป้านักมวยก็มีด้วย
โอ้โห
เออกระสอบทรงกระสอบทรายก็มีนะครับเอามาวางขายกันในเพิงร้านค้าที่มุงหลังคาสังกะสีเก่าๆนะครับอยู่บริเวณริมถนนสายสุรินทร์สังขะนะครับบ้านโชคสะอาดตำบลโชคเหนือนะครับอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นั่นเองเจ้าของธุรกิจขายอุปกรณ์ชกมวย
ค่ะ นี่ นี่ ค่ะ
ร้านนี้นะครับชื่อว่า
สู้ไหวไหม
สู้ใคร
สู้กับคุณลุงท่านนี้ไหวไหม
โอ
ดูลีลาซะ
้ ดูจดมวยดูท่าแหม่
อ่า
ย่างแปดขุมเลยอันนี้เลยสามขุมไปเยอะอ่ะเขาบอกว่าชื่อคุณชัยประเมินชัยนะครับวัยหกสิบห้าปีแล้ว
จ้า ค่ะ
และคุณยายเนยประเมินชัยนะครับวัยหกสิบสองปีเป็นชาวบ้านโชคสะอาดนั่นเองนะครับด้านคุณยายเนยเนี่ยเขาบอกว่า
ค่ะ
ที่มาขายอุปกรณ์มวยไทยเนี่ยเพราะว่าสมัยก่อนสามีเป็นนักมวยเก่า และลูกสาวก็ทำอุปกรณ์มวยครบวงจรนะครับก่อนหน้านี้ทำขนมข้าวต้มเล่ขายก็ปวดเมื่อยเนื้อตัวนะครับ
อืม แล้ว ขายอุปกรณ์ชกมวยมันไม่เมื่อยตัวหรอคะ
ลูกสาวก็เลย ไม่ต้องไม่ต้องไปไกลไงเอามาวางแล้วก็ขายอย่างเดียว
โอ้ตาย โอ้
นะครับก็เลยเอาอุปกรณ์ลูกสาวเนี่ยเอามาให้ขายอยู่ที่บ้านเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ทำเป็นเพิงร้านค้าขายขึ้นมาข้างทางเลย ขายเนี่ยไม่ได้ขายเพิ่งขายเมื่อวานนี้นะ
ค่ะ
ขายมาสามปีแล้วนะครับรายได้เนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสองพัน บาท
อืม
บางวันก็ขายได้บ้าง บางวันก็ขายไม่ได้บ้าง
มีด้วยเหรอ
ช่วงขายดีๆนี่โอ้โหนับไม่ถ้วน
โอ้รายได้วันหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเดือนหนึ่งตกเป็นหมื่นนะแต่เขาบอกว่ากิจกรรมยามว่างของสองคุณลุงคุณป้าเนี่ยเขามีการออกลีลากันด้วย
เนาะ อ่ะ
เวลาว่างๆก็มาชกกัน
ต้องดูซิว่าชำนาญรู้จริงหรือเปล่าอ่ะไปดูลีลา
นี่
ลูลาลีลาการเปรียบมวย
โอ้ย คุณลุงคุณลุงเข้าหน้าเลยนะ
เออ เออขอโทษนะครับ ไม่ได้ตีกันใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ตีค่ะแต่หมัดแรกเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคุณลุงชกเข้าไปที่หน้าเลยอ่ะ
อ๋อ ดู ดูดู step step นี่ดูทิ้งขวาตรงก่อนนี่นักมวยเก่าชัดๆเนี่ยดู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 อ่ะอ่ะ
สู้ไหวไหมพี่เจี๊ยบแบบนี้
ไม่ไหวไม่ไหวครับ
ส่งพี่เจี๊ยบไป
โอ้ตายแล้ว
ไม่ไหวใช่ไหมคะ
ไม่ไหวไม่ไหวครับต้องบอกว่าตัวจริงนะครับเอาสิ่งที่ชำนาญแล้วก็เป็นอาชีพในอดีตเนี่ยแหละก็เอามาต่อยอดแล้วก็ขายกันในในสไตล์แบบเนี้ย
อืม ใช้พื้นที่เป็นประโยชน์ด้วยนะคะริมถนนแบบนี้อ่ะไปดูอีกหนึ่งความสามารถต้องบอกว่าเป็นความสามารถด้วยนะคะแล้วก็ชื่นชมด้วยสำหรับความอดทนแล้วก็ความสู้ชีวิตของคุณยายสำรวยสิทาคงนะคะท่านนี้นี่แหละอายุห้าสิบสี่ปีไปแล้วนะคะแม้ว่าคุณยายท่านนี้เนี่ยจะร่างกายพิการหลังจากประสบกับอุบัติเหตุนะคะแต่คุณยายบอกว่าไม่เคยย่อย่อท้อนะคะใช้วีลแชร์เนี่ยในการรับจ้างหาเลี้ยงชีพแต่ไม่ได้ใช้วีลแชร์ในการรับจ้างหาเลี้ยงชีพปกติทั่วไปใช้แบบถอยหลัง
ครับ
หารายได้เนี่ยแหละค่ะในช่วงเช้าทุกวันนะคะคุณยายท่านนี้จะใช้วีลแชร์เดินถอยหลังนะคะไปที่วัดจิตภาวันเพื่อไปรับจ้างนะคะทำความสะอาดโดยมีไม้กวาดคู่กายหนึ่งอันนะคะแล้วก็จะใช้วีลแชร์ของคุณยายเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างจะลำบากกว่าคนอื่นๆนิดนึงนะคะเพราะว่าคุณยายต้องใช้ขาด้านขวาเนี่ยยันเพื่อให้วีลแชร์ถอยหลังแล้วก็ต้องติดกระจกมองข้างสองข้างเอาไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะมองเห็นพื้นที่ด้านหลังไปเนี่ยแหละสาเหตุหลักๆก็เพราะว่าเนื่องจากแขนด้านซ้ายของคุณยายเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้การอะไรได้เลยนะคะก็เลยต้องใช้วิธีการแบบนี้เนี่ยแหละส่วนค่าจ้างที่ได้รับค่ะคุณยายสำรวยบอกว่าก็ได้รับตามความเมตตาของผู้ที่มาพบเห็นหรือว่าชาวบ้านที่เดินทางมาทำบุญในวัดนี่แหละค่ะบางคนไม่ได้ให้เป็นเงินอย่างเพื่อนบ้านเองเนี่ยก็นำอาหารมาให้คุณยายนะคะก็มาช่วยเหลือกันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลตัวอย่างก็ว่าได้ถึงแม้ว่าร่างกายจะพิการแต่ก็สู้ชีวิตจนถึงตอนนี้
อืม ครับ อืม ครับ ฮะ อ่านะครับก็น่ายกย่องนะครับ
นะ แต่ว่าอันตรายนิดนึงใครที่เห็นเรื่องของการใช้วีลแชร์จริงๆแล้วหลีกทางให้สักนิดนึงเพื่อความปลอดภัยด้วยก็ดีนะ
อืม นะครับก็เป็นแบบอย่างของคนสู้ชีวิตและกันเอามาฝากกันนะครับจากเรื่องของคุณตาคุณยายนะครับเราไปต่อกันที่จังหวัดพะเยากันบ้างนะครับในช่วงฝนแรกแบบนี้นะชาวบ้านเขาก็ออกไปจับพวก
ค่ะ ค่ะ
แมงมันนะครับเอามาทำอาหารแล้วก็เป็นรายได้พิเศษด้วยนะครับต้องบอกว่ารายได้เนี่ยราคาสูงถึงกิโลกรัมละ
อืม
สองพัน บาทเลยทีเดียวนะครับนี่ อย่างที่เห็นนี่นะครับ
หยิบหยับหยิบหยับเมื่อสักครู่เนี่ยนะ
ลืมเรื่องข่าวแมลงอะไรที่ออกมาก่อนหน้านี้ไปสักครู่หนึ่งก่อน
อ๋อเหรอ
เออนะครับอ่ะชาวบ้านในอำเภอเมืองนะครับ แล้วก็อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะครับ
ค่ะ
ต่างก็พากันออกมาเก็บแมงมัน
นี่นี่นี่
ก็คึกคักเลยนะครับ หลังจากที่ฝนแรกเนี่ยได้ตกลงมาแล้วนะครับ เพื่อนำไปเป็นอาหารส่วนหนึ่ง และอีกส่วนหนึ่งก็เอาไปจำหน่ายในราคากิโลกรัมละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถึงสองพัน
ค่ะ
บาทนะครับ เพราะว่าเป็นอาหารที่หาทานได้ยาก โดยในปีหนึ่งเนี่ยตัวแก่เต็มวัยนะครับ จะออกจากรังเพียงแค่ปีละครั้งเท่านั้นนะครับ
โอ้
ชาวบ้านจะกินเฉพาะตัวเมียที่มีลักษณะสีแดงคล้ำตัวใหญ่กว่าตัวผู้นะครับซึ่งพื้นที่ภาคเหนือเชื่อว่าเป็นยาโดปชนิดหนึ่ง
อือหือ
ยาโดปคุณรู้จักยาโดปไหม
รู้จักค่ะช่วยให้ร่างกายฟิตปั๋งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ <laughs> เขาบอกว่ารสชาติก็อร่อยด้วยนะครับ ชาวบ้านก็เลยนิยมหันมารับประทานกันถึงแม้ราคาจะไม่ถูกนะครับ
โอ้โห
คุณรู้ไหมหูฉลามเนี่ยเขาขายกันขีดเท่าไหร่
ขีดหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทเต็มที่ป่ะคะ
หูฉลามที่ไหน
<laughs> ไม่รู้ปกติกินแต่แบบว่าแมงกะพรุนอะไรอย่างงี้
เออแต่นี่นี่กิโลกรัมละ สองพัน นี่ก็ต้องบอกว่าโอ้ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
โอ้
เออ
กว่าจะได้สักหนึ่งกิโลก็ให้สมกับความสามารถในการไปเก็บมาเนี่ยนะ
ที่สำคัญ ทานเนี่ยทำให้สุกก่อน
เมื่อกี้น้องเขาทำไม่สุกเหรอคะ
ต้องทำให้สุกก่อนดิต้องทำให้สุกก่อนเพราะว่าอย่างที่มีข่าวไปก่อนหน้านี้เรื่องของแมลงมีการพบพยาธิ
เออ ค่ะ
ใช่ไหมอ่ะก็ต้องระวังให้ดีนะครับอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับ ช่วงหน้ากลับมาจะพาไปต่อกันที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ
ค่ะ
เกษตรกรในจังหวัดเนี่ยเขาตื่นตัวหันมาพัฒนาการเลี้ยงควายไทยกันนั่นเองครับ
ค่ะ
ครับกลับมาช่วงที่สองของ Thailand Only ครับ
ใช่แล้วค่ะช่วงนี้จะพาไปดูเรื่องของอาชีพกันบ้างนะคะแต่ว่าเป็นอาชีพของการเลี้ยงควายไทยนะคะ
เป็นอาชีพถาวรใช่ไหม
ถาวรเนี่ย
ไม่ใช่ตามฤดูกาลใช่ไหม
ไม่ใช่อาชีพแบบนี้เลี้ยงได้ตั้งแต่บรรพบุรุษตั้งแต่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายจนถึงปัจจุบันเลยเนี่ยแหละค่ะ
หมายถึงสิ่งที่เลี้ยงหรือคนที่เลี้ยง
<laughs> สิ่งที่เราเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงขึ้นมาได้ตลอดนะคะ
อ๋อ ครับ
อ่ะจะพาไปดูการตื่นตัวนะคะของเกษตรกรในพื้นที่ของจังหวัดอุทัยธานีค่ะเขามีการพัฒนาการเลี้ยงควายไทยเนี่ยแหละค่ะเร่งพัฒนาสายพันธุ์ให้มันมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะคะหวังว่าจะได้ผลตอบแทนการเลี้ยงที่ดีกว่าเดิมเนี่ยแหละค่ะถือว่าเป็นอาชีพที่เรียกได้ว่าเป็นอาชีพคู่บ้านคู่เมืองก็ว่าได้นะอยู่มายาวนานตั้งแต่โบราณกาลเลยทีเดียวนะคะตอนนี้ชาวบ้านที่อุทัยธานีเนี่ยเขาช่วยกันส่งเสริมพัฒนาการพันธุ์ควายค่ะด้วยวิธีการหลากหลายหลายหลายหลากหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผสมพันธุ์โดยใช้วิธีการผสมเทียมการให้อาหารที่มีคุณค่านะคะหรือว่าการดูแลสุขภาพควายอย่างเป็นระบบโหต้องจัดสรรกันแบบนี้เลยนะคะ
ครับ อืม อ่าถ้าจะทำเป็นระบบปศุสัตว์จริงๆแล้วนะครับมันก็ควรจะต้องครบวงจร
ใช่แล้วนะคะแล้วก็ดูตั้งแต่ต้นทางยันปลายทางเลยนะคะทางด้านของประธานชมรมกระบือบานอุทัยธานีค่ะพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเกษตรกรหันมาให้ความสนใจกับการเลี้ยงควายมากขึ้นนะคะส่งผลให้ราคาเนี่ยในช่วงสามปีที่ผ่านมา
ครับ
มูลค่ามันสูงขึ้นกว่าเท่าตัวเลยทีเดียวนะคะ ก็ต่อไปนี้ก็คาดว่าน่าจะมีเกษตรกรผู้ที่เลี้ยงควายเนี่ยมีความกระตือรือร้นในการเลี้ยงควายไทยให้เรียกว่ามีความยั่งยืนเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็จะเป็นอาชีพหลักของเกษตรกรได้อีกหนึ่งอาชีพเลยทีเดียว จริงๆควายไทยแต่ละตัวแพงนะคะ ตัวหนึ่งหลายหมื่นบาทนะ
อ่าก็ อยู่ที่ว่าเลี้ยงด้วยวัตถุประสงค์ใดด้วย
ใช่แล้วค่ะ
นะครับอ่ะไปต่อกันที่จังหวัดเชียงใหม่กันบ้างนะครับไนท์ซาฟารีนะครับเขาก็ อวดสมาชิกใหม่นะครับเป็นลูกสิงโตพันธุ์ผสมสี่ตัวด้วยกันนะครับตั้งชื่อว่าน่านยมวังปิง
ค่ะ ปิง-วัง -ยม-น่าน
นั่นแหละ
แม่
ดูซิว่าคุณจะรู้ไหม
นี่ลองภูมิกันชัดๆค่ะ
อ่ะนะครับเจ้าลูกสิงโตนะครับเกิดใหม่ครั้งนี้เนี่ยเป็นลูกผสมระหว่างพ่อสิงโตขาวที่ชื่อว่าใจแอน
ค่ะ
วัยแปดปีนะครับแล้วก็ แม่เนี่ยเป็นสิงโตสีน้ำตาลวัยห้าปีนะครับเป็นสมาชิกใหม่ก็จะมียีนของสายพันธุ์พ่อและแม่อยู่อย่างละครึ่ง
อ๋อเป็นลูกครึ่ง
อ่าเป็นลูกครึ่งนะครับลูกสิงโตที่เกิดมาใหม่เนี่ยมีขนเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับมีจุดลายรูปดอกกุหลาบสีน้ำตาลอ่อนสุขภาพแข็งแรงโตขึ้นมาเนี่ยจะมีสีขาวแล้วก็จะผลัดขนแท้เมื่ออายุสามเดือนนะครับที่สำคัญหนึ่งในสี่ลูกสิงโตเกิดใหม่เพศผู้เนี่ยพบว่ามีนิ้วเท้าข้างละห้านิ้วจากปกติสิงโตจะมีนิ้วเท้าข้างละสี่นิ้ว
ค่ะ โอ้
นั่นหมายถึงความสมบูรณ์อย่างเต็มที่
ค่ะ
ของการผสมพันธุ์ระหว่างสองสายพันธุ์นะครับ
นี่นี่นี่เดี๋ยวนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่งสอง
เออ
สาม สี่ เอ๊ะ
อันนี้เราไม่รู้เหมือนกัน
เขานับกันยังไงใช่ไหม
ว่าจริงๆแล้วมันยังไงนะครับอ่ะใครที่อยากชมเจ้าน่านยมวังปิงเนี่ยนะครับ
ค่ะ อีกแล้วปิง-วัง -ยม-น่านนะคะ
เออก็ไปชมกันได้ที่ไนท์ซาฟารีนั่นเองครับที่เชียงใหม่นะครับ
ค่ะ ขอกอดสักรอบได้ไหมเนี่ย ตัวน่ารักจังเลย เหมือนแมวน้อยนะ
เออนะครับก็
สนใจเข้าไปเที่ยวไหมพี่
ก็น่ารักดีนะแต่จะดีกว่านี้ถ้าเราสตาร์ฟมันเอาไว้ด้วยตัวเท่านี้ตลอด
พอมันโตปุ๊บเนี่ยมันจะไม่น่ารักเลยใช่ไหมมันจะน่าเกรงขาม
มันก็ดู ดูน่าเกรงขามขึ้นนั่นเองครับ
ค่ะ มาดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะ อันนี้ยังอยู่กันที่ภาคเหนือนะคะ พาไปดูการทำรังของผึ้งหลวงนะคะ หลายร้อยรังเลยทีเดียวที่วัดปากเหมืองค่ะ
ครับ
ที่ที่จังหวัดเชียงใหม่เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยชาวบ้านฮือฮาเป็นอย่างมาก แล้วก็พากันเข้าไปชม แต่ไม่ได้บอกว่าพาไปนับด้วยหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมดนตรีเปลี่ยน ดนตรีเปลี่ยนมันมันต้อนยอนหรือยังไงมันยังไง
มัน คือเขาไปพบรังผึ้งเนี่ยที่วัดไงที่วัดแล้วก็ที่วัดภาคเหนือก็จะมีเสียงนิดแบบนี้นิดหนึ่งนะคะ
อ๋อ อ๋อ
อ่ะเจ้ารังผึ้งที่พบเนี่ยนะคะไม่ได้ไปพบอยู่ที่ไหนเลยไปพบอยู่บนต้นยางนานะคะบริเวณหน้าวัดปากเหมืองตำบลขัวมุงนะคะอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ละค่ะและอย่างที่พี่เจี๊ยบบอกที่ได้ยินเสียงเพลงเนี่ยก็เพราะว่าทางเป็นช่วงที่ทางวัดเขาเตรียมจัดงานสมโภชสร้างความเหลือเชื่อให้กับคณะศรัทธาเป็นอย่างมากนะคะที่เกิดบรรจบเขาเรียกว่าอะไรนะเกิดประจวบเหมาะกันช่วงนี้พอดีเลยนะ
อืม ก็มีงานปุ๊บแล้วก็ไปเจอรังผึ้งด้วย
ใช่แล้วเมื่อก่อนหน้านี้ไม่เจอไงอ่าพออยู่ก็เจอช่วงที่มันมีการจัดงานพอดีนะคะพอไปตรวจสอบพบว่ารังผึ้งหลวงมีทั้งหมดสิบห้า
อ๋อ อืม
รัง
อืม
อ๋อสิบห้าต้น เขาบอกว่าขึ้นอยู่ที่ต้นไม้เนี่ยกว่า สิบห้า ต้นนะคะ นับไปแล้วเนี่ยนับไปนับมามีมากกว่าร้อยรังเลยทีเดียวนะคะ
โอ้สุดยอดครับ
เยอะมากพ่อค้าแม่ค้าต่างๆ เขาก็มาติดต่อขอซื้อ แต่ทางวัดเนี่ยบอกว่าไม่ขายเด็ดขาดนะคะ แล้วก็กำชับด้วยบรรดาชาวบ้านหรือคนที่ไปดูเนี่ยไปดูได้ แต่ห้ามปีนขึ้นไปนะคะเอาเขามากิน เพราะว่าผึ้งเนี่ยเขาถือว่าหนีร้อนมาพึ่งเย็นในเขตอภัยทานของวัดนะคะ อาจจะหนีควันหนีทุกอย่างมาที่แบบว่าเป็นอันตรายต่อพวกเขาเอง
อืม
แล้วก็มาขอใบบุญพึ่งพึ่งบารมีที่วัดแห่งนี้นะคะ ก็เลยบอกว่าให้อยู่ได้ขอความร่วมมือทุกคนไปดูได้ไปนับกันได้ว่ามีกี่รังนะคะ
ครับ
แต่ห้ามสอยลงมาค่ะ
นะครับก็เป็นความแปลก
อืม
น่าตื่นตาตื่นใจนะครับเอามาฝากการส่งท้ายของเบรกนี้นะครับถ้างั้นเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันอีกสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมานี่แหละเมืองไทยนะครับจะพาไปชมความสามารถของช้างไทยจะทำอะไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เตรียมเฮกับโชคทอง